การปรากฏตัวของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะถือเป็นการสยบข่าวลือสยบทุกดราม่าไปโดยปริยายค่ะยืนยันว่าเขายังอยู่ในประเทศไทยไม่ได้หลบหนีไปตามช่องทางธรรมชาติตามที่มีข่าวลือมาก่อนหน้านี้แต่อย่างใดค่ะวันนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณทักษิณได้รับเชิญจากคณะกรรมการปปส.ค่ะให้ไปปาฐกถาพิเศษว่าด้วยหัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนท่ามกลางการให้การต้อนรับอย่างคับคั่งค่ะจากรัฐมนตรีในส่วนของพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีตลอดจนข้าราชการของปปส.ต้องบอกว่าการมาปรากฏตัวของคุณทักษิณในวันนี้ค่ะถูกจับตามาตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะคะว่าเขาจะพูดหรือเขาจะส่งสัญญาณอย่างใดอย่างหนึ่งหรือไม่หลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่งให้คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นน้องสาวของเขาต้องชดใช้ค่าสินไหมจากความเสียหายในกรณีโครงการรับจำนำข้าวเป็นเงินมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะและขณะเดียวกันนะคะถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะคุณทักษิณเองนะคะเขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนค่ะนับตั้งแต่วันที่แพทยสภามีมติสั่งลงโทษแพทย์ด้วยกันสามรายนะคะกรณีที่เกี่ยวข้องกับการป่วยทิพย์ของคุณทักษิณเองตั้งแต่เมื่อวันที่แปดพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีปัญหาค่ะกรณีที่พรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยที่คุกรุ่นค่ะทุกอย่างเริ่มเขม็งเกลียวขึ้นนะคะโดยเฉพาะเมื่อเข้าใกล้ค่ะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งร่างกฎหมายฉบับนี้ค่ะรัฐบาลผสมพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคพวกเขาจะต้องโหวตผ่านรับร่างในวาระที่หนึ่งเท่านั้นค่ะ ยังไม่นับรวมกรณีที่คุณสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำม็อบเสื้อเหลืองค่ะประกาศจับมือกับคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำม็อบเสื้อแดงค่ะทั้งคู่ประกาศนะคะที่จะสู้กับคุณทักษิณรอบใหม่ค่ะ ความเคลื่อนไหวต่างๆทางการเมืองเหล่านี้ค่ะกำลังพุ่งเป้ากดดันไปที่พรรคเพื่อไทยกดดันไปที่คุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นลูกสาวของเขาและแน่นอนว่าค่ะหัวหน้าพรรคแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลก็คงไม่มีใครฟังคุณแพทองธารมากไปกว่าตัวคุณทักษิณนั่นเองค่ะวันนี้นะคะคุณทักษิณเองค่ะใช้จังหวะที่ไปพูดที่ปปส.นะคะได้พูดเรื่องร้อนๆทางการเมืองด้วยค่ะโดยคุณทักษิณได้ตอบคำถามสื่อตอนหนึ่งนะคะโดยเขายืนยันว่ายืนยันว่าไม่ได้ไปไหนอายุเจ็ดสิบปีแล้วแก่แล้วยังอยู่ดีกินดีคล้ายต้องการฝากไปถึงฝ่ายต่อต้านค่ะว่าเขายังสู้ต่อรวมถึงยังบอกด้วยว่าเขาได้ต่อสายคุยกับคุณยิ่งลักษณ์แล้วค่ะก็มองเห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์นะคะยังมีสิทธิ์สู้คดีต่อค่ะส่วนเรื่องที่คุณยิ่งลักษณ์จะกลับประเทศไทยหรือไม่คุณทักษิณบอกแบบนี้ค่ะเรื่องนี้ต้องรอดูสถานการณ์นะคะเพราะว่าตอนนี้มีการปั่นพายุค่ะและก็เชื่อว่าไม่นานพายุนี้ค่ะก็จะผ่านไป การมาปรากฏตัวของคุณทักษิณในวันนี้ค่ะ โดยใช้เวทีปปสค่ะ ต้องการส่งสัญญาณสู้ต่อไปถึงฝ่ายต่อต้าน ทั้งในส่วนของสภา แล้วก็ม็อบนะคะ ที่กำลังก่อตัวบนท้องถนนค่ะ นอกจากนี้ยังสร้างความเชื่อมั่นให้กับรัฐบาลเพื่อไทย เพื่อต้องการให้ฝ่ายต่อต้าน ฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะสีไหนค่ะ ได้รับรู้ว่าวันนี้รัฐบาลเพื่อไทยยังเดินหน้าต่อ โดยไม่มีเรื่องของเขามาเป็นเงื่อนไขค่ะ